การแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในช่วงที่ยังเกิดความแห้งแล้งของน้ำในพื้นที่ทองผาภูมิจะนำน้ำขึ้นมาใช้อย่างไรปัญหาการบุกรุกที่ทำกินของสัตว์ป่ากับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ว่ามีแนวทางอะไรบ้างสวัสดีครับ เรามาติดตามดูแนวทางการแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งของน้ำในพื้นที่ทองผาภูมิกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับว่ามีแนวทางอะไรบ้างนะฮะ อ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์มีน้ำมากมายในหน้าแล้งเนี่ยน้ำลดลงแต่ว่าระดับน้ำที่ลดลงนั้นกับคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้จะนำน้ำขึ้นมาใช้อย่างไรนะครับมันมีแนวทางที่สามารถทำได้อยู่หนึ่งตั้งจุดสูบน้ำซึ่งอยู่ริมตลิ่งตรงนั้นหรือสองซึ่งจุดสูบน้ำริมตลิ่งตรงนี้ก็จะใกล้นะครับแล้วก็ตื้นมากก็ไม่สามารถที่จะสูบได้วิธีการทำก็คือว่าแนวทางที่หลวงปู่สาครได้ให้คำแนะนำไว้คือใช้โอ่งน้ำเก้าลูกนะครับลอยเป็นแพทุ่นลอยตรงนั้นมีโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแพทุ่นลอยแบบประหยัดนะฮะโอ่งเก้าลูกนี่เป็นโอ่งโอ่งธรรมดาเนี่ยแหละครับนะครับซื้อมาจากราชบุรีแล้วก็มาซีลปิดฝาด้วยซิลิโคนนะฮะซีลปิดฝาด้วยซิลิโคนเสร็จแล้วก็เอานำยางรถยนต์เนี่ยสำหรับกันกระแทกนะครับเวลาลอยน้ำจะมีการกระแทกได้เอามาเป็นตัวกันชนนะครับกันกระแทกผูกโดยรอบทุ่นลอยอันนี้เอาไว้นะครับที่ทุ่นลอยนี้มีการติดตั้ง submerse pump หนึ่งตัวนะครับสูบน้ำในแนวตั้งได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะฮะสูบขึ้นมาณระดับความสูงที่สูบสามารถนำมาใช้ในพื้นที่บริเวณตรงนั้นได้อันนี้คือเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะในความขาดแคลนน้ำในพื้นที่ได้นะครับเป็นการประยุกต์นอกจากนี้แล้วนะครับพื้นที่บริเวณขอบอ่างนั้นยังมีการแนะนำให้ปลูกผักได้ด้วยแต่ต้องลงทะเบียนนะต้องลงทะเบียนในการปลูกผักไม่ใช่เป็นการปลูกเพื่อที่จะจับจองพื้นที่แต่ว่าจะต้องมีการนำไปขายเพื่อประทังชีวิตนะครับในช่วงที่ยังเกิดเศรษฐกิจที่ยังย่ำแย่อยู่ในขณะนี้เรามีพื้นที่หลายอ่างนะครับนี่เป็นข้อเสนอเฉยๆนะครับยังไม่ได้มีการลงมือทำแต่ว่าพื้นที่ขอบอ่างนะที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่ามันมีขอบเขตหรือแนวที่จะต้องระมัดระวังในการที่จะดูแลหน่วยงานที่ดูแลอ่างเก็บน้ำนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเขื่อนของกรมชลประทานเขื่อนของพลังงานอื่นๆอีกมากมายนะแต่ว่าในพื้นที่ผิวอ่างบริเวณที่ว่างๆเวิ้งว้างอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าได้มีการจัดสรรนะครับทำประโยชน์ขึ้นมาโดยไม่มีการจับจองนะครับเป็นเจ้าของสิทธิทำกินที่ถาวรนะเป็นการชั่วคราวเป็นการลดภาระครับในช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคืองเหล่านี้ สิ่งสำคัญนี่คือข้อเสนอแนะของประชาชนว่าให้ไปพิจารณา ซึ่งแน่นอนครับว่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายปัญหาต่างๆเหล่านี้อีกนะในระดับหนึ่งในหน้าแล้งนะครับเช่นเดียวกันเราลงพื้นที่ไปก็จะเห็นว่าในพื้นที่บางพื้นที่นั้นอ่างเก็บน้ำนั้นมีความแห้งขอดลงไปมากมายนะความแห้งขอดของอ่างเก็บน้ำเกิดขึ้นจากสภาวะความแห้งแล้งก็จริงอยู่แต่เมื่อเวลาน้ำมามากเนี่ยน้ำก็จะสามารถเต็มขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งในภาวะแห้งแล้งนะครับทำไมเราถึงไม่เปิดโอกาสนะครับให้มีการที่จะมาขุดลอกนะครับดินในบริเวณในอ่างเก็บน้ำออกไปนะครับเพื่อเป็นการช่วยประหยัดนะครับงบประมาณด้วยนะแต่ว่าจะต้องมีมาตรการมีข้อบังคับมีระเบียบในการขุดลอกนะครับเป็นการช่วยหน่วยงานที่เป็นเจ้าของดูแลอ่างเก็บน้ำนั้นไม่สิ้นเปลืองงบประมาณขุดลอกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าจะต้องมีการบริหาร right of way หรือว่าเขตทางให้ดีนะฮะเพื่อไม่ให้มีปัญหากระทบกระเทือนต่อทางด้านวิศวกรรมของเขื่อนอาจจะเป็นการขุดลอกในเขตที่อยู่ห่างไกลออกไปในระดับหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยได้นะครับในการที่จะประหยัดงบประมาณรวมถึงดินที่เกิดขึ้นมาที่เป็นตะกอนต่างๆตรงนี้นะครับเป็นดินซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีธาตุอาหารมากมายก็เป็นแง่คิดมุมมองอันหนึ่งนะครับจุดต่อไปที่จะไปช่วยกันดูเรื่องของสถานการณ์น้ำนั้นก็คือโครงการขยายบ่อน้ำเพื่อการเกษตรพอเพียงในโรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศนะครับซึ่งการถอดบทเรียนพื้นที่แห่งนี้นั้นเดิมประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างมากนะครับในโรงเรียนตรงนี้ด้วยนะครับน้ำต้นทุนมาจากสองแหล่งด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งหน้าฝนได้รับน้ำมาจากน้ำพุธรรมชาตินะครับส่งผ่านนะคูน้ำคอนกรีตก่ออิฐเข้าสู่สระน้ำนะครับอันนี้เป็นแหล่งที่หนึ่งหน้าฝนอันที่สองในส่วนของหน้าแล้งนะครับก็ได้รับน้ำจากบ่อน้ำผุดของหมู่บ้านนะครับซึ่งอยู่ระดับต่ำลงไปจากสระนี้นะครับอีกสามสิบเมตรดูตามรูปนะครับด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเข้าสู่สระสระมีความกว้างหกสิบเมตรยาวแปดสิบเมตรปูผ้ายางพาราเช่นกันนะครับปูยางพารารองพื้นอันนี้หนาหกมิลลิเมตรแล้วจึงตามด้วยการฉาบปูนนะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับโดยใช้ปูนปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ทั้งหมดห้าร้อยลูกบาศก์เมตรสระน้ำแห่งนี้มีความจุสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรอยู่ได้ไหมครับอยู่ได้ชุมชนโรงเรียนแถบนี้นะครับสามารถนำไปใช้อุปโภคบริโภคและก็การเกษตรโดยมีการปลูกหญ้าแฝกรอบขอบบ่อป้องกันหน้าดินพังทลายอีกด้วยนะครับมีการใช้แรงงานจากใครล่ะครับผู้บริหารโรงเรียนครูพระนะครับนักเรียนจิตอาสาชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์นะครับร่วมกันก่อสร้างโดยใช้เวลาแค่สี่สิบวันทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเสร็จลง ด้วยแรงศรัทธาที่เกิดจากหลวงปู่สาครธรรมาวุโธนะครับในพื้นที่ตรงนี้ จุดต่อไปครับสระน้ำทุ่งนาเพื่อช้างและชุมชนนะครับสระน้ำทุ่งนานี้มีลักษณะเป็นสระดินครับตามรูปนี้นะครับมีน้ำผุดคล้ายแหล่งน้ำจากบ่อน้ำตื้นขุดลงไปลึก สี่ถึงหก เมตรโดยทั่วไปในพื้นที่จะมีแหล่งน้ำนี้จะพบชั้นน้ำใต้ดินนะครับเราเรียกมันว่า Unconfined Aquifer สระน้ำนี้มีขนาด ยี่สิบสี่ ไร่นะมีถนนมีทางระบายน้ำล้นให้น้ำไหลล้นลงสู่ลำน้ำธรรมชาติได้แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้ผืนป่านะหลวงปู่สาครท่านได้ให้ชาวบ้านนั้นปลูกกล้วยน้ำว้าแล้วก็สร้างโป่งเทียมเพื่อให้ช้างและก็สัตว์ป่านั้นได้ลงมาหากินอีกด้วยนะครับวันที่ลงพื้นที่นี้นะก็ยังพบร่องรอยของมูลช้างนะครับซึ่งเพิ่งจะเข้ามาหาอาหารและก็เล่นน้ำไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับการดำรงอยู่ของผืนป่าชีวิตสัตว์ป่าและผู้คนได้อยู่ร่วมกันเมื่อมีแหล่งน้ำกินน้ำใช้นะครับปัญหาการบุกรุกที่ทำกินของสัตว์ป่าสู่ชุมชนก็เบาบางลงการทำมาหากินของคนในชุมชนก็มีอันหวังได้ตามวิถีเกษตรกรรมพื้นฐานซึ่งมีน้ำเป็นปัจจัยสำคัญครับดังพระราชดำรัสที่ว่าช้างป่าควรอยู่ในป่าเพียงแต่ต้องทำให้ป่านั้นมีอาหารช้างเพียงพอการปฏิบัติคือให้ไปสร้างอาหารในป่าเป็นแปลงเล็กๆและกระจายกรณีช้างออกมาที่ชายป่าต้องให้ความปลอดภัยกับช้างครับพระราชทานไว้ณอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเมื่อ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ และนี้ก็เป็นเพียงเสี้ยวส่วนเดียวนะครับที่หลวงปู่สาครธรรมาวุฒโธและมูลนิธิพิทักษ์คชสารรวมถึงศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันจรรโลงและก็สร้างสรรค์ความเข้มแข็งของชุมชนในการต้านภัยแล้งเพื่อวิถีชีวิตของชุมชนเพื่อเยาวชนเพื่อโรงเรียนที่มีอยู่จริงนะครับสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำทำให้วิถีชีวิตของคนสัตว์ป่าและป่าไม้อยู่ร่วมกันได้ยังมีอีกหลายวิธีการนะครับซึ่งวันนี้ยังนำเสนอไม่หมดผมคิดว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมจะต้องติดตามกันในช่วงเวลาต่อไปถ้ายังมีโอกาสที่จะมานำเสนอให้ท่านได้ฟังกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ